24andlife นะครับ ก็จะอยู่กับรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับของตัว MG เป็นรถ segment ที่เพิ่มเติมขึ้นมา นั่นคือรถไฮบริดครับผม ซึ่งเป็นตัว VS HEV เรียกได้ว่าเป็นตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน segment ของรถ B_SUV ในคลาสนี้ ในตัว VS เนี้ยแพลตฟอร์มเดียวกับตัว ZS ใช่ไหมครับแล้วตัวนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมอะไรขึ้นมาบ้างครับ
ตัว ZS ครับผม ตัวนี้ครับมันจะเพิ่มเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าขึ้นมา เรื่องของแรงม้าครับเขาให้แรงม้าอยู่ที่ 177 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 1,500 นะครับตัวนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นเรื่องของเกียร์ตัว
อ่าฮะ ครับผม เนาะ
eCVT แล้วครับ
อ๋อ eCVT ก็คือ Electronic Gear ที่ตอนนี้ที่เราฮิตใช้งานกับพวกรถไฟฟ้าหรือรถพลังงานไฟฟ้าเนาะ
รถกึ่งเป็นไฮบริดใช่ครับ
ครับผมแล้วเครื่องยนต์ตอนนี้กี่แรงม้าแล้วว่ามอเตอร์ไฟฟ้ากี่แรงม้าครับ
ตอนนี้ครับเครื่องยนต์เนี่ยให้แรงม้าสูงสุดถึง 109 แรงม้า และตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับให้แรงม้าสูงสุดถึง
ครับ
95 แรงม้านะครับผม
เอางี้ถ้าเราบวกในไวเนี่ยก็200กว่าแรงม้าเลยเนาะทำไมในโบรชัวร์
อ่า
แนะนำเนี่ยคือ177แรงม้าล่ะครับ
คือตัวของบวกมาได้แล้วมันจะได้ 204 ใช่ไหมครับ
ครับผม
กับการที่เราไปทดสอบบน dyno เนี่ยแรงม้าจริงๆได้อยู่ถึง 177 แค่นั้นเองครับ
เอางี้เท่ากับว่าแรงม้าเพียวๆเลยไม่มีการแบบว่ามาเคลมตัวเลขกันตาม
ใช่ครับ
CC หรือว่าแรงม้าใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เท่ากับว่าอัตราเร่งตัวนี้ถ้าคุณใช้รถคันนี้เนี่ยก็เท่ากับ177 แรงม้าเพียวๆเลย
77 แรงม้าใช่ครับ คือตัวนี้มันมีมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเป็น parallel mode ทำงานควบคู่กัน
อืม อืม
ในการออกตัวในการขับเคลื่อนนะได้อัตราเร่งที่สูงกว่า
อ่าครับอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยประมาณกี่วินาทีครับ
ต่อเนื่องกว่า ประมาณ 7.9 ถึง 8 วินาทีครับ
โอ้นี่ก็ถือว่าเร็วมากนะเพราะว่าถ้าเทียบกับตัว
ใช่ครับผม
ZS ตัวเก่าเนี่ยวิ่งประมาณ 14-15 วินาทีนี่ก็ถือว่าหวือหวาเลย
อ่า นิดนึงครับผม ใช่ครับ
แล้วถัดมาแบตเตอรี่ล่ะ
อ่ะแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 2.13 กิโลวัตต์อาว
อืม
มันอาจจะไม่ได้ใหญ่ก็คือช่วยในการขับเคลื่อน
แบตเตอรี่ 2.1 กิโลวัตต์อาวเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ประเภทไหนเอ่ย
เป็นลิเธียมไอออนครับ
เป็นลิเธียมเนาะโอเคถ้างี้เท่ากับว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเนี้ยแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยมีการผ่านมาตรฐานอยู่แล้วในการทดสอบไม่ว่าการเป็นการกระแทกมันจะอันตรายไหมหรือว่ามันจะใช้งานได้ยาวนานไหมแต่จริงๆมีการพิสูจน์แล้วเนาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานเรื่องเกี่ยวกับการที่แช่น้ำการกระแทกนะครับการดูความร้อนเนาะปลอดภัยแน่นอนถามต่อเลยเรื่องเกี่ยวกับลูกเล่นในรถคันนี้ล่ะ
ใช่ครับ มี อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า
ตอนนี้เราเห็นหน้าจอ
สังเกตนะครับว่าหน้าจอตัวนี้เป็น full screen dashboard เลยนะครับก็ครึ่งหนึ่งเป็น
ครับผม
12.3 สองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งนี้
อือฮึ
touch screen ได้ครับ ฝั่งนี้เป็นหน้าจอ display show มันจะอยู่ในรถ segment ที่สูงขึ้น เช่นรถสไตล์ยุโรปก็จะมีให้อย่างนี้นะครับ
อ่า งี้เอาแบบคุ้นตาเลยผมเห็นอย่างเงี้ยคือใน Mercedes-Benz
ของ ใช่ครับด้านขวาเนี่ยก็จะดูเรื่องของทริปต่างๆของตัวรถ
นะ
แล้วก็เป็นหน้า Energy Flow ด้านนี้นะครับ
นี้ตัวนี้ก็คือตัวที่ใช้การขับเคลื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาที่เราเดินทางหรือเราใช้รถเนี่ยเขาจะมีการจ่ายไฟเก็บไฟเราดูตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เวลาเรายกเท้าออกจากคันเร่งเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีตัวสัญลักษณ์เป็นตัว regen เข้าแบตเตอรี่โชว์เลยเป็นสีฟ้าโชว์เลยนะครับผม
อืมอืม ใช้ระยะเวลานานไหมถ้าพูดถึงสมมุติว่าแบตเตอรี่เราหมดแล้วเนี่ยถ้าเราขับไปปกติอย่างเงี้ยเราจะใช้เวลานานไหมถึงชาร์จแบตเตอรี่ถึงเต็มร้อยอ่ะ
ครับผม จริงๆไม่นานนะครับ แล้วก็อยู่ที่เราใช้ตัว KER ด้วย
อ๋อ
ถ้าใช้ตัว 3 ก็อาจจะ regen ได้เยอะ feature ต่อไปก็จะเป็นตัวของ ระยะทางนะครับ
ครับ
ก็จะมีตัวบอก range ระยะทาง เช่นตัวขับไปกี่โลแล้ว สตาร์ทรถมากี่นาทีแล้ว
นาที ซึ่งเขาก็จะบอกมาหมดเลยว่าอ่ะอัตราสิ้นเปลืองมีอะไรกิโลเมตรรวมคืออะไรระยะเวลานะกี่นาทีเนาะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เราก็สามารถ reset ค่าได้เนาะ
reset ได้ใช่ครับ
นะครับอ่ะถัดไปอีกฟังก์ชันหนึ่งเนาะมีอะไรบ้างเอ่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรื่องของ Audio Music Navigator เนี่ยครับ ก็สามารถแยกกับคนนั่งฝั่งข้างๆเราได้ด้วยนะครับ เช่นสมมุติถ้าเราเดินทางกันไป2คนนะครับ คนที่นั่งข้างๆเราสามารถเล่นหน้าจออย่างอื่นได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาดู map และ
อ๋อ อย่างนี้ผมก็สามารถที่จะคุณเปิดแบบไว้ผมก็สามารถที่จะกดดูว่ารถคันนี้
แยกกันเลย จะฟังเพลงนู่นนี่ได้เลยดีกว่าครับนี่เข้าไปหน้าฟังเพลงแยกกันเลย
อ่า อ่า
นะครับ
แล้วตัวฝั่งด้านขวามือตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ตัวนี้นะครับตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวเรื่องของเจ้าของรถ เวลาสมมุติถ้าเราใช้รถนะครับเนี่ยก็จะมีตัวเรื่องของการบอกเลยว่ารุ่นอะไรสีอะไรนะครับ
อ่าครับผม
เพราะเรามีการล็อกอินไว้นะครับ
อ่า
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของโทรศัพท์ครับ สมมุติถ้าเรามีการเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยครับ ตอนนี้เราไม่ได้เชื่อมต่อ
อืม
ก็จะขึ้นเลย
อืม
เช่นตัวเรื่องของเบอร์โทรล่าสุด ต่อมาเป็น Apple CarPlay ครับ
ครับผม
Android Auto ด้วย ตัวไลฟ์สไตล์นี่เหมือน
อ่า
MG ทุกรุ่นนะครับ เขาก็จะมีเรื่องของ iSmart อยู่แล้ว
ครับ
ก็สามารถดูลอตเตอรี่ได้นะครับ
ครับผม
ข่าวต่างๆวันนี้ยังไม่ออกนะครับ กีฬาท่องเที่ยวนะครับ
ครับโอเค
แล้วก็จะเป็นตัวเรื่องของ Easy Connect ครับ Easy Connect เนี่ยก็คือจะเป็นตัวเรื่องของคล้ายๆ Mirror Link คือเราสามารถโยนหน้าจอโทรศัพท์เราขึ้นมาเล่นบนนี้ได้เลย
อือหือ อืม
นะครับ แต่ว่ารองรับแค่ Android ตอนนี้
อ๋อ
iPhone ยังไม่ได้
อย่าง24andlife เนี่ยเคย แนะนำไปแล้วเรื่องการใช้งานของ EasyCon ไปแล้วเนาะนะครับ
อ๋อครับผม
โอเคแล้วนี้ถัดมาเลยตัวอื่นๆนี่คืออะไรครับ
ตัวอื่นๆเนี่ยครับ มีการตั้งค่าต่างๆของตัวรถอย่างเช่นตัวแรกนะครับ เป็นการตั้งค่านะครับ บลูทูธ
ครับผม
นะครับ อันแรกเลยมีการใครเชื่อมต่อไว้ภาษานะครับ เปลี่ยนได้2ภาษา
ครับผม
เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ตัวเสียงเราสามารถย้ายเรื่องของสนามเสียงได้นะครับ
อ่า
เวลาเราฟังเพลงนะครับ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้
อืม
ร็อกป๊อปคลาสสิกนะครับ
อืม
ระดับเสียง สามารถ ตั้งค่าได้เลยโทรศัพท์นะครับ
ครับ
สื่อเพลง เสียงตัวเรื่องของ Navi ที่เราใช้งานจริงๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็เป็นหน้าจอแสดงผลครับ ตอนนี้เราตั้งเป็นอัตโนมัติอยู่แล้ว
อืม
นะครับให้มันเปลี่ยนไปตามกลางวันกลางคืน
ครับผม อืม
ไปของเขาไปนะครับ
เรามีคำสั่งเสียงไหมคันนี้
มีครับมี
มีเหมือนกันใน MG ทุกรุ่นเหมือนกันเลยใช่ไหมอันนี้เราสามารถเซตคำได้ไหมคำต้อนรับเราอะแบบ
ใช่ครับ เปลี่ยนคำใช่ไหมครับ
เปลี่ยนคำได้ไหม
ตัวนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเค
เวลาสมมุติถ้าเราสตาร์ทรถเนี่ยเขาก็จะบอกเรื่องของอุณหภูมิต่างๆนะครับ
อ๋อครับผม
คู่มือการใช้งานทั่วไปครับ
อืม
เบื้องต้น
อืม อ๋ออย่างนี้ก็เท่ากับว่าคุณไม่ต้องไปดู manual ที่ติดกับรถแล้วคุณสามารถที่จะกดหน้าจอตรงนี้ได้เลย
ดูผ่านหน้าจอได้เลยครับ ระบบเนี่ยเราก็สามารถรีเซ็ตคืนค่าโรงงานได้
อ่ะอันนี้ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนถามเลยแล้วผมกดไปจะเป็นไงบ้างไหมอันนี้ผมบอกเลยนะว่าถ้าเราเล่นกับตัวชุดเครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างเยอะไปแล้วเราสับสนเนี่ยแล้วเราไม่รู้เราตั้งอะไรบ้างเราสามารถไป reset ค่าเขาเนาะเขาจะคืนค่าโรงงานให้คุณครับแล้วคุณไม่ต้องตกใจไปมันไม่พัง
ใช่ครับ
นะครับมันสามารถที่จะใช้งานได้ต่อเนื่องอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นตัวอัปเดตตัวนี้นะครับ
อ่า
ตัวรถมันมีซิมการ์ดอยู่แล้ว มันสามารถอัปเดตด้วยตัวมันเองได้อยู่แล้วครับกดเช็คเวอร์ชันเนี่ยครับ
อืม ครับผม
ได้เลย
เพราะงี้ตัวอัปเดตนี่สำคัญมากนะ
ยังไม่มีเวอร์ชันใหม่
เพราะตัวอัปเดตนี่สำคัญมากนะ เพราะว่าหลายๆคนมักจะถามเราว่า แล้วเขาจะอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เรายังไง อ๋อ ตรงนี้ถ้าเรามีซิมอยู่แล้วเขาถ้าเป็นฐานที่ข้อมูลที่ไม่เยอะเขาจะสามารถอัปเดตให้เลยถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมการตั้งค่าต่อไปเป็นตั้งค่ารถยนต์ครับ
อ๋อ ซอฟต์แวร์รถยนต์
เป็นเรื่องของไฟนะครับอันแรก
Follow me home ไฟส่องเข้าบ้านเนาะนะครับ
ตั้งเวลาได้ครับ 30 วิ 60 วิ แล้วก็เป็น 90 วิ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เรื่องของการค้นหารถยนต์ เวลาเราตัวเราล็อกรถเราปลดล็อกรถอะไรเงี้ยครับ
ครับ จะมีเสียงยางเต้นๆอย่างนี้ใช่ไหม
เราตั้งได้ครับเฉพาะไฟหรือว่าไฟและเสียง
อ๋อ อ๋อเออ
นะครับ
ก็ดีครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของ EPS คือเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับสามารถปรับได้
ครับผม
3 ระดับนะครับ
อืม
มั่นคงมาตรฐานแล้วก็เป็นเบา
อืมแนะนำหน่อยว่าเราควรจะปรับเป็นแบบไหน
นะครับ จริงๆแล้วแนะนำสำหรับใช้ในเมือง
อืม
รถติดๆอยากขับสบายๆนะครับปรับเป็นเบาได้เลยแต่ตอนนี้ผมปรับเป็นมาตรฐานอยู่
อื ม อือฮึ ครับผม
นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวเรื่องของโฟลเดอร์ต่างๆครับ
เออ สมมุติว่าเราเสียบ USB ไปเราก็สามารถดูข้อมูลได้ ดูไฟล์วิดีโอได้ใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ ดูเป็นไฟล์วิดีโอรูปภาพ
โอเคก็พูดถึงก็สามารถหลากหลายดีนะ ถ้าคุณแบบว่าไปถ่ายรูปมาแล้วคุณอยากจะโชว์กับเพื่อนหน้าจอนี้
มี2 USB ด้วย
คุณก็ใส่ thumb drive มาเสียบดูก็ได้
ใช่ครับ
Call Center คืออะไร
ตัว call center ตัวเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉิน สมมุติถ้าลูกค้ามีการใช้รถแล้วเกิดยางแตกต้องการความช่วยเหลือเนี่ยครับกดหา
อืม ครับผม
call center ได้เลย
ครับ
นะครับ Traction Service ครับ เป็นเรื่องของการตรวจ
ก็คือระยะตรวจบำรุงต่างๆวันนี้หน้าจอตัวนี้ละเอียดมากเลยนะ
ระยะ ใช่ครับผม
บอกหลายอย่างมากนะครับ
ถือว่าเรื่องการทัชสกรีนเนี่ยผมว่าปรับมาดีขึ้น
ไวขึ้น ไวขึ้นถ้าจากตอนนี้ที่เราดูนะZS
ไวขึ้น
HS ใช่ไหม ตัวนี้ถือว่าไวขึ้นมากมาก
ตอบสนองดี เรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเพลง มีปุ่มลัดละ
อืม
นะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับ
โอเค
แล้วก็เป็นล็อกจอ
ล็อกจอได้ด้วยเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยปัญหาการล็อกจอหรือการใช้แสงเนี่ยมันค่อนข้างสว่างแล้วลำบากมากเนาะ
โดยแสดง ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ตัวนี้ก็มีปุ่มล็อกจอแล้วก็เป็นปุ่ม home หรือปุ่มตัวนี้ใช้งานได้เหมือนกัน
ครับผม อืม ตัวนี้เราคุ้นตาเนาะเราเห็นอยู่ใน HS อยู่แล้วในตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นยังเป็นคงผืนเหมือนเดิมในการใช้งานก็คือ
ใช่ครับผม เป็นการ touch screen
เป็นทัชสกรีนแล้วก็เป็นการที่ปรับที่หน้าจอตัวนี้เป็นหลักนะครับ
ครับผมตัวนี้เป็นแรงลมครับ แล้วก็เป็นอุณหภูมิฝั่งนี้นะครับ AC ต่างๆปึ๊บแต่ว่าตัวเนี้ยฟีเจอร์ที่มันแยกย่อยออกมาคือมันมีปุ่มที่สามารถกดตรงนี้ได้เลย
อือหือ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี
ไม่มีใช่ครับ on off ตรงนี้ได้เลยปิดแอร์
เมื่อกี้ตอนที่เรากดกันตอน on off พอกดเสร็จปุ๊บเครื่องยนต์ดับ
ใช่ครับสมมุติสังเกตจากตัวหน้า Energy 4 นะครับ เครื่องยนต์ไม่ติดก็ใช้งานในเรื่องของตัวแบตเตอรี่อย่างเดียว
อ๋อ นี่เท่ากับว่าตัวนี้เป็นการใช้พลังงานจากแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ใช่ครับ
ถ้าคุณจะดูหนังถ้าคุณจะฟังเพลงหรือคุณจะอะไรก็ดูตรงนี้
ใช่ครับ
ก็คือดับเครื่องเนาะ แปลก อันนี้ผมบอกว่าแปลก เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าผมเจอรถกับรถที่เป็นไฮบริด โดยที่เราเห็นน่ะ ที่เขาดับเครื่องและแอร์ทำงานอยู่ นั่นคือเขาใช้คอมแอร์เป็น ไฟฟ้าเนาะแต่ตัวนี้ยังเป็นคอมแอร์สายพานอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำให้เวลาที่เราจอดรถหรือว่าเรา ต้องการแอร์เนี่ยเครื่องยนต์จะติด
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราดับไปปุ๊บคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานก็จะเป็นในโหมดของการใช้งานไฟฟ้าปกติเลย
ใช้เป็นตัวเรื่องของแบตเตอรี่
ถ้าคุณอยากได้รถแรงนะคุณอยากขับสนุกนะครับแล้วคุณก็อยากชาร์จไฟกลับมาเร็วๆการทำงานแบบ parallel ก็จะตอบโจทย์คุณในความหวือหวาในรูปแบบของความสนุกเนาะ
ในเรื่องของการขับขี่และขับสนุกขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Auto Brake Hold
ครับผม
นะครับ สังเกตว่ากดไม่ได้ เงื่อนไขจริงๆก็คือต้องรัดเข็มขัดนิรภัยก่อนถึงใช้งานได้นะครับ
ครับ
P ก็จะเป็นขึ้นเป็นสีเขียว นะครับ
parking
เป็นสีเขียว
ครับ
นะครับ ต่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโหมดการขับขี่ครับ มีอยู่ 3 โหมด
มีอะไรบ้างเอ่ย
มี Comfort นะครับ Eco Sport
โอเค
มีอยู่ 3 โหมด
3โหมด
นะครับ ส่วนตัวนี้กล้องผมถือว่าตัวนี้ทำได้ดีนะครับ กล้อง 360 ของเขา
ให้ผมดูชัดกว่า HS หรือว่า ZS ที่ผ่านมานะ
ใช่ครับ มีตัวเรื่องของรัศมีประตูเวลาเราเปิดด้วย
โอเค
ว่าเผื่อเราไป กลัวชนรถข้างๆเนี่ยมีรัศมีให้ดูนะครับ
อ่า ครับผม
ดูได้ทุกมุมมองของตัวรถเลย
ครับ
หน้าหลังนะครับ ซ้าย มีจอเล็กให้ดู ตัวนี้เป็น3มิติโชว์
โอ้ยอันนี้เพิ่มขึ้นมาปกติไม่มีแบบนี้
เพิ่มขึ้นมาเป็นฟิวเจอร์ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ ขวา นะครับ เป็น 3D ก็ได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเรื่องของ TPMS ด้วย เป็นลมยาง แล้วก็ตัวนี้เป็นการตั้งค่าด้วยครับ ที่ใหม่ก็คือสามารถตั้งค่าความเร็วที่จะทำให้กล้องปิดดับลงได้ มีตั้งแต่ 15 25 แล้วก็ 55 นะครับ
อ่าฮะอ๋ออันนี้เห็นแล้ว exit speed กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
ใช่เราตั้งได้เลยว่าสมมุติถ้าให้ความเร็ว
อ่า
55 กล้องถึงจะดับ
ส่วนใหญ่พอ10ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาจะเฟดออกไป
กล้องจะเฟดหายไป ใช่เพราะว่ากล้องจับไม่ทันแล้วนะครับ
อ่า แต่อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะตั้งได้เลยว่าเอ้ยเราพอเอ้ยเราอยากขับที่25กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วค่อยหายไปเพราะอะไรในความเร็วต่ำเราอาจจะต้องมีมุมมองในการมองหรือว่า55อุ้ยแต่เยอะนะ55เนี่ย
ใช่ 55 ถือว่าเยอะครับ
55ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ
นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ Hill Descent Control นะครับ
อ่า
ตัวเรื่องของช่วยลงทางลาดชันมีให้ขึ้นผ่านหน้าจอเหมือนกันนะครับ
ครับผม
ถ้าเราใช้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Curl
อืม
ตัว Curl ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเรื่องของการปรับระดับตัว Regenerate นะครับการชาร์จไฟกลับมี
อืม
1 2 3 เหมือนกันตัว
อืม
Level 3 ชาร์จไฟได้เยอะสุด แล้วก็ Regen ได้เยอะสุดนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Traction Control
ครับ
ความปลอดภัยพื้นฐานมีให้ครบอยู่แล้วครับ
โอเคอย่างตัว traction control เงี้ยเราต้องบอกก่อนเลยว่าเวลาที่เราสตาร์ทรถเนี่ยเขาจะทำงานให้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วถ้าเราจะใช้นานตอนไหนล่ะกับ traction เนี่ยถ้าเรามองจริงๆแล้วถ้าคุณเกิดติดลมหรือคุณไม่ต้องการให้ล้อมันหมุนฟรีเนี่ยคุณปิดเขานะครับทำให้คุณผ่านอุปสรรคได้ง่ายขึ้นเนาะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยอย่าไปปิดมันเลยนะเพื่อความปลอดภัย
ใช่ครับผม
นะครับผม
แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ตัวนี้เป็น Wireless Charge
ครับ
นะครับ เช่นเดี๋ยวผมลองวางให้ดูนะครับ ปึ๊บ ตัวนี้เป็น fast charge ด้วยนะครับ แล้วก็มีแผ่นกันลื่น เวลาสมมุติถ้าสังเกตนะครับ
เออ
ที่ผมเคยใช้งานเนี่ยบางคันเนี่ยเวลาเราขับแรงๆปุ๊บหักพวงมาลัยเนี่ยมันจะลื่นออกไม่ได้ชาร์จ
ครับ
แต่ตัวนี้มีแผ่นกันลื่น ผมลอง test ดูแล้ว ใช้งานได้ดีอยู่ครับ
แล้วงี้ถัดมาเลยนะครับเราเห็นตรงนี้อันนี้คืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวก้านของตัว cruise control ครับข้างบนเป็นไฟเลี้ยวข้างล่างเป็น
ครับ อืม
cruise control วิธีการใช้งานง่ายๆครับ คือดันขึ้นมา step ดันขึ้นมา
อืม
พอเราถึงความเร็วที่เราจะต้องล็อกความเร็วอะครับ เราแค่กดเซตลงไป
ตัวนี้ Cruise Control ตัวนี้เป็น
นะครับ
Adaptive ไหม
ตัวนี้เป็นแค่ cruise control ครับ
อ๋อเป็นแค่ Cruise Control ใช่ไหมไม่เหมือน HS ใช่ไหมถ้า
ใช่ยังไม่ใช่ครับ
HS เนี่ยจะเป็น Adaptive Cruise
ใช่ครับจะแปรผันตามคันหน้า
พร้อม พร้อมในความเร็วสูงและความเร็วต่ำในการทำงานแต่ตัวนี้ต้องบอกเลยครับก็พูดง่ายว่าเหมือน
ใช่ครับ
ZS แหละ
ใช
เนาะใน่การที่เป็น Cruise Control ธรรมดา
มีได้แค่ cruise control ใช่ครับ
นะครับส่วนระบบความปลอดภัยที่มีกับรถคันนี้มามีอะไรบ้าง
ระบบที่ติดมาเลยก็จะเป็นเรื่องของเป็น ABS นะครับ
อืม
การกระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกความปลอดภัยพื้นฐานเนี่ยตัวนี้เขาใส่มาให้ครบอยู่แล้วนะครับมีตัวเรื่องของ
อืม อืมอือฮึ
Cruise Control ให้ Airbag ก็จะมีเป็นคู่หน้าครับแล้วก็เป็นด้านข้างๆ
ครับผม
เป็นเสา B
อืม
กระจายเป็นม่าน
อืม
นะครับ
หกจุด
6 จุดครับ
หกจุดใช่ไหมไม่มีตรงเข่าใช่ไหมครับ
เข่าไม่มีครับ
ครับผมโอเคถัดมาแล้วก็ตรงเนี้ยตรงนี้ล่ะ
ตัวนี้
เออ
ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเปิดสลูปเกิดม่านสลูปแล้วก็เป็นสลูป
อ่าฮะ
นะครับ เป็นไฟต่างๆเหมือนเดิม
อืม
นะครับ อย่างเช่นม่านเปิดได้ถึง 90% เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนกระจกตัว Panoramic Sunroof เปิดได้ครึ่งหนึ่ง มีการแจมเหมือนเดิมนะครับ สมมุติถ้ามีมือขึ้นไปเนี่ยครับ
มี Protection Jam
ปึ๊บ
อ่า
การแจมเหมือนเดิม
สำหรับราคาคันนี้ล่ะครับในตัว VS เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่
ราคามี 2 รุ่นนะครับ
ครับผม
ระหว่างรุ่นตัวท็อปกับตัวรองท็อป
ครับผม
นะครับ ตัวรองท็อป 800,000 กว่าบาท
อ่า
ตัวท็อปเนี่ยก็อยู่ที่ 960,000
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ก็แสดงว่าราคานี่เขาจะสวิงอยู่ประมาณ7-8หมื่นใช่ไหมครับ7-8 หมื่น
ประมาณนี้ ใช่ครับ diff กันเรื่องของซันรูฟไม่มีนะครับ เรื่องของ cruise control ไม่มี แต่ว่าได้เครื่องยนต์หรือว่า
อืม
body เหมือนกันหมดเลย
อืมไม่เบื้องโดนเหมือนกันเป็นไฮบริดเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมีภายในที่แตกต่างกันไปแล้วก็สลูปเนาะ
นะครับ ใช่ครับ แตกต่างนิดนึงครับ ใช่ครับ
นะครับ ถ้าผมมองนะสำหรับคันนี้เนี่ย กับในราคาประมาณ800,000กว่าบาท ผมถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็นการชดเชยเรื่องเกี่ยวกับความแรงอัตราเร่งที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ประหยัดน้ำมันเหมือนที่คุณคิดแต่รับรองว่าคันนี้หวือหวาแน่นอนเพราะ0ถึง100เนี่ยอยู่ประมาณ8วิเนี่ย
อัตราเร่ง ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าใกล้เคียงกับรถพลังงานไฟฟ้ามาก
ใช่ครับ
นะครับแล้วถัดมาลูกเล่นยังคงความสนุกเหมือนเดิมในการใช้และที่สำคัญคือ เพลงเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นจู๊กแล้วทำให้คุณมีความหลากหลายมากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
feeling การขับเนี่ยก็มีการปรับเข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างที่มีการเซตค่าใหม่เพราะน้ำหนักรถเนี่ยเพิ่มขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
นะครับโดยรวมเลยคันนี้ผมว่าถ้าคุณต้องการรถที่ขับสนุกคันนี้ตอบโจทย์
ใช่ครับผม
นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ24andlife ขอบคุณมากนะครับผมแล้วครั้งหน้านะครับเราจะมีข้อมูลรถดีๆเด็ดๆหรือว่าเทคโนโลยีอะไรนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ